ชื่นใจอยู่พิพิธภัณฑ์เด็กใช่ไหมคะ ชื่นใจ
รบกวนเตรียมบัตรประชาชนหนึ่งใบลงทะเบียนด้านหน้าก่อน
ต้องติดต่อตรงไหนอะครับ
เดี๋ยวลงทะเบียนด้านล่างก่อนนะครับใช้บัตรประชาชนหนึ่งใบกับเด็กหนึ่งคน
อ๋อโอเคครับโอ้ อันนี้เลยป่ะครับ ลง
นะเขาไม่มีบัตร
เป็นรูปด้วย
ผู้ใหญ่กี่คนเด็กกี่คนคะ ผู้ใหญ่สองเด็กห้าค่ะ เขียนชื่อแล้วก็เป็นผู้ปกครองของเขียนน้อง
เซฟเอาลูกมาตรงนี้
ด้านในเลยค่ะ
เบอร์โทรค่ะ เบอร์โทรคุณพ่อเบอร์อะไรนะ เย็บ 095
เขียนชื่อเล่นน้องแล้วก็เบอร์โทรผู้ปกครองนะคะ เดี๋ยวลงทะเบียนแล้วด้านในเลยค่ะ
ชื่นใจมาแล้ว น้องมานี้ค่ะ
ค่ะถ้าใครที่เข้ามาใหม่นะคะปากกามีบริการที่โต๊ะขวามือค่ะ เดินเข้าไปข้างในเลยนะคะเข้าไปข้างในข้างหน้าว่างค่ะ ปากกาว่างนะคะเดินเข้ามาเลยค่ะ ปากกาบริการวางที่โต๊ะขวามือเลยนะคะ
คนเยอะ
ขวามือของผู้ปกครองนะคะจะมีปากกาบริการเดินเข้าไปข้างหน้าได้เลยค่ะ
ได้มีปากกาไหม เขียนชื่อ เขียนชื่อแล้วก็เบอร์โทร เอาปากกาตรงนี้เขียนชื่อเบอร์โทรผู้ปกครอง
ได้
ดีใจ เป็นยังไงบ้างครับคนเยอะไหม
อยู่เนี่ยเข้ามาอยู่ตรง
ใจพูดเอง
เด็กหญิงณัฐมนต์ปัทุมค่ะ อยู่ไหมคะอายุก็เชิญเลยคุณแม่มา
น้องชื่นใจถือกล้องเองเลยค่ะคนเยอะมาก
ช่วงนี้รอใช่ไหมรอมาใช่ไหม
คนเยอะมากแบบว่า เดี๋ยวรอคุณแม่เขียนชื่อก่อนค่ะ
น้องมาแล้วใช่ไหมอ่ะ พี่บอยน้องมอบให้น้องดูลิสแบนด์น้องนิดนึงนะคะ
จับแน่น
ลูกขอดูลิสแบนด์นิดนึง
ๆจับกล้องไปถ่ายหน้าเขาจับแน่นๆดิ วันนี้พ่อถ่ายให้แล้วน้องไม่ถามแล้วกันน้องจะถามใคร อุ้มกล้องไป คนเยอะมากอ่ะ
รางวัลต่อไปอันนี้น่าจะเป็นหมอนผ้าห่มเป็นผ้าห่มน่าจะเป็นผ้าห่มข้างในนะคะแครอท
ไหนยายเดินไปทางไหน
ขออนุญาตจับรางวัล โอนนะคะคุณแม่นะโอนนะคะ
เฮ้ยไม่ใจลูกโป่งหายไปแล้ว
เป็นเด็กชายค่ะเด็กชายณัฐพล กุลสุวรรณ ณัฐพลกุลสุวรรณค่ะ
เออ
ณัฐพลกุลสุวรรณครั้งที่ 1ครั้งที่
ชื่นใจขา น้องน้อง น้อง
จับใหม่
ขอแปะหน่อยขอแปะมือไว้หน่อย
เดี๋ยวถ้าใครได้ตุ๊กตาตัวนี้นะจะต้องร้องเพลงด้วย ให้ร้องเพลงโชว์ด้วย นะลำดับต่อไปที่ น้องเป็นผู้ชายค่ะเด็กชายกิติชัดนะคะ กิติชัด เขื่อนชัยวงศ์ค่ะ
เอ๊ะ แล้วนี้ไปไหนอะครับบัตรไปไหน
กิติอยู่ไหมคะ อยู่ เมื่อกี้คุณแม่อยู่ข้างหน้าไหมไม่ใช่ไม่ใช่คนไหนมา
แล้ว แล้วบัตรรุ่นเขาอะไรอ่ะเขาใส่อะไรอ่ะ
ชื่ออะไรรู้ไหมคะชื่ออะไร แครอท
ชื่ออะไรถือลูกโป่ง
ก็จะให้ร้องเพลงขอบคุณนะคะยินดีด้วยนะคะรางวัลต่อไปเอาหมีแบร์มาหมีแบร์
จะแดกครับ คนเยอะมาก ไปต่อแถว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 ของบูธไฮคิว
เด็กหญิงกมลรัตน์ค่ะเด็กหญิงกมลรัตน์เบอร์โทรศัพท์
ฉันจะต่อแถวไว้นะเดินตามนี่นะ
08544233 เด็กหญิงกมลรัตน์อยู่ไหมคะกมลรัตน์ครั้งที่ อยู่ไหมคะอยู่ไหมคะ
ต่อแถวไฮคิวก่อน
กมลรัตน์ครั้งที่ 1ค่ะ กมลรัตน์ครั้งที่
ขอโทษครับ
กมลรัตน์ครั้งที่
ขอข้ามไปหน่อย น้องเยอะ
ข้างหน้าบอกเลยชื่อเขายังไม่ขึ้นเลย ชื่ออะไรลูก
ชื่นใจเข้าไปหยิบเราเขาถือให้ เข้าไปขอพี่แล้ว
พยายามอยู่นะลูกนะ ต่อไปน้องพาวพิชาตั้งจิต เขตค่ะพาวพิชาอยู่ไหมคะ
คนเยอะมากที่จะให้ได้แล้วฮะ เหรอมานี่มาเร็ว หลบมานี่ผมมานี่เร็ว
มาเดี๋ยวคุณแม่พาไปเอาที่บูธเลยนะ
จะพาน้องมาเลยค่ะ
ไปตรงอื่นบ้างไปบูธอื่นบ้าง
แสดงตัวเนาะ เป็นลูกตาหมีแบร์สี รางวัลต่อไปเป็นเลโก้ เลโก้ชุดใหญ่
เจฟ ไปไหน
กี่ชิ้นนะ1,000 ชิ้น
อ๋อ
1,000 ชิ้นนะคะ อ่ะทั้งหมด10 รางวัล
อันเนี้ยว่างอ่ะ
อ่ะเด็กชาย ธีรเวชรอดค่ะธีรเวชรอด
อันนี้ทำอะไรอ่ะ อ๋อเริ่มบ่ายโมงครึ่ง
เดี๋ยว
เจฟข้างบนมีอะไรอ่ะ
คุณพ่อสำหรับเขาหนูน้อยเลยอ่ะน้องอยู่ในน้ำ
แล้วบัตรนั่นไว้ทำอะไรอ๋อเอาข้างบนเหรอ
นี่เลโก้นะ อ่ะรางวัลต่อไป กล่องที่สอง
ไปไหนต่อ
เลโก้กล่องที่สองมาแล้ว น้องธรรมธรทองศาสตราค่ะธรรมธรทองศาสตราค่ะ น้องธรรมธรครั้งที่ ธรรมธรครั้งที่ ธรรมธรครั้งที่ เดี๋ยวขออนุญาตหมีแบร์มาแล้วหมีแบร์มาแล้ว น้องพาวพิชาหรือเปล่าลูกไอเชิญด้านบนเวทีเลยค่ะ ขอดู wristband ขอดู wristband ก็ได้ เรียบร้อยคุณพ่อถ่ายรูปมาโอ้โหคุณพ่อ ตรงนี้ลูก
ชื่นใจสู้ไหวไหมเนี่ย